ก็จะมาบอกหมดเปลือกเลยจริงๆนะคะ ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนนะคะ ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้เรามีหุ่นดีทุกเทศกาลก็สงกรานต์ชัวร์ๆแน่นอนใช่ไหมคะเราจะไม่ขีดสงกรานต์ออกแล้วนะ <laughs> อันดับแรกนะคะ ตื่นปุ๊บเนี่ยทำอะไรข้อแรกก็คือดื่มน้ำก่อนเลยนะคะหนึ่งแก้ว เพราะว่าน้ำเนี่ยจะช่วยลดภาวะขาดน้ำจากการนอนหลับ เพราะว่าในช่วงที่เรานอนใช่ไหมคะเราไม่ดื่มน้ำทั้งคืนเลยใช่ไหมคะแล้วก็ลดความเข้มความหนืดของเลือดนะคะ แล้วก็ช่วยให้เลือดเนี่ยไหลเวียนได้ดีแล้วก็ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายนั่นเอง หลังจากที่เราดื่มน้ำเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ไปเข้าห้องน้ำในการลดน้ำหนักเนี่ยนะคะ เราก็ต้องชั่งน้ำหนักให้ถูกหลักใช่ไหมคะ เราจะได้ทราบว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะคะ น้ำหนักเราลดลงไปเท่าไหร่กันแน่ เราต้องชั่งน้ำหนักเวลาไหน เวลาที่แนะนำก็คือหลังเข้าห้องน้ำก่อนกินข้าวเช้า เพราะว่าในการชั่งในช่วงนี้นะคะ เป็นการชั่งน้ำหนักที่มีน้ำหนักของอาหารเนี่ยมาเกี่ยวข้องน้อยที่สุด เอ่อน้ำหนักของเราเนี่ยนะคะ ก่อนถ่ายกับหลังถ่ายเนี่ยไม่เท่ากัน ก่อนทานอาหารกับหลังทานอาหารเนี่ยก็ไม่เท่ากัน การชั่งในน้ำหนักในเวลาเดิมเนี่ยนะคะ ด้วยปัจจัยเดิมเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าน้ำหนักแท้ที่จริงของเราเนี่ยลดลงไปเท่าไหร่ แล้วเวลาที่เราชั่งน้ำหนักเนี่ยดูค่าอะไรบ้าง เราไม่ได้ดูแค่น้ำหนักอย่างเดียวนะคะ เราจะดู body fat นะคะ เปอร์เซ็นต์ fat ในร่างกาย แล้วก็ visceral fat นะคะ เปอร์เซ็นต์ของกล้ามเนื้อ body age นะคะ บี เอ็ม อาร์ บี เอ็ม อาร์ ก็คือ basal metabolic rate เป็นอัตราการเผาผลาญพลังงานพื้นฐานที่เผาผลาญอยู่แล้วในแต่ละวัน โดยที่เราไม่ได้มี activity ใดๆ แนะนำเครื่องชั่งที่วัดองค์ประกอบของร่างกายได้นะคะ เราจะได้รู้ว่าวิธีที่เราลดน้ำหนักไปแล้วเนี่ยมันไปในแนวทางที่ถูกต้องไหม ไขมันลดลงไหม กล้ามเนื้อเพิ่มไหม บางคนนะคะ น้ำหนักไม่ลดลงเลยอะแต่ว่าหุ่นเปลี่ยนเพราะไขมันลดแล้วก็กล้ามเนื้อเพิ่มนะคะ เครื่องชั่งนี้ก็ไปหาซื้อตามในแอปส้มได้เลยนะคะ ก็มีเยอะแยะมากมายหลายยี่ห้อเลยนะคะ ข้อที่สามก็คือทานมื้อเช้า คนส่วนมากเนี่ยไม่ค่อยทานมื้อเช้า หรือว่าพยายามที่จะทานให้น้อยลงอืมนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเร่งรีบใช่ไหมคะ ก็อาจจะทานแค่นมกาแฟ หรือว่าบางคนก็ถือโอกาสไม่ทานมื้อเช้าเลย เพราะว่าจะได้ประหยัดเงินประหยัดเวลาแล้วก็ควบคุมน้ำหนักไปในตัว แต่การที่ไม่ทานมื้อเช้าหรือว่าทานน้อยลงเนี่ยแทนที่จะเกิดประโยชน์แต่ว่าเกิดโทษมากมายนะคะ ลองคิดตามดูนะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ทานมื้อเช้า แต่เรามาทานอีกทีเนี่ยตอนเที่ยง ร่างกายคือตอนนั้นเนี่ยไม่ได้รับสารอาหารเลยติดต่อกันประมาณ สิบหกถึงสิบแปด ชั่วโมงเลยนะ ตั้งแต่มื้อเย็นของเมื่อวานจนถึงตอนเที่ยงของวันนี้ การที่ร่างกายไม่รับสารอาหารนานขนาดนั้นนะคะ ก็จะส่งผลกับสุขภาพเราอย่างเช่นนะคะ ปวดหัวโหยหา ง่วงนอนนะคะ ความดันหัวใจ แล้วก็มีผลการวิจัยว่านะคะ คนที่ไม่ทานอาหารเช้าเนี่ย มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งมากกว่าปกติ ส่วนในเรื่องของการลดน้ำหนักนะคะ การไม่ทานมื้อเช้าก็จะทำให้เราสูญเสียโปรตีน แล้วก็ร่างกายก็จะปรับตัวให้เราอยู่ในคล้ายภาวะจำศีลนะ แล้วก็ร่างกายก็จะเผาผลาญน้อยลง เก็บสะสมไขมันมากขึ้น แล้วพอร่างกายสะสมไขมันมากขึ้นใช่ไหมคะ เราก็จะลดน้ำหนักยากขึ้น แล้วก็น้ำหนักตัวเราก็จะเพิ่มขึ้นง่ายขึ้นนั่นเอง เขาบอกว่าจากอาสาสมัคร สามพัน คนนะคะ พบว่า แปด ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทานมื้อเช้าเป็นประจำประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักแล้วก็ควบคุมน้ำหนักไม่ให้กลับมาเพิ่มขึ้นแล้วก็การทานมื้อเช้าเนี่ยนะคะยังช่วยทำให้เราเนี่ยนะคะลดความอยากอาหารแล้วก็ทานมื้ออื่นน้อยลงทำให้การลดน้ำหนักง่ายขึ้นนะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะหิวระหว่างวันเนี่ยนะคะน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะถ้าเราอยากจะลดน้ำหนักหรือว่าคงค่าน้ำหนักให้ให้ดีเนี่ยนะคะมื้อเช้าเนี่ยไม่ควรขาดเลยถ้าสมมติว่าอดมื้ออื่นได้ไหมผลก็ไม่แตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรจะอดมื้อใดมื้อหนึ่งเลยข้อสี่นะคะก็คือกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะถ้าเราขาดหมู่ใดหมู่หนึ่งนะคะเราก็จะรู้สึกหิวง่ายเราก็จะลดน้ำหนักได้ยากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้ร่างกายทำงานบกพร่องนะคะซึ่งจะทำให้มีปัญหากับสุขภาพตามมาอีกแล้วก็วิธีการจัดจานนะคะก็ถ้าเราอยากจะ lean ง่ายๆก็คือแนะนำเมนูที่ตุ๋นต้มนึ่งยำย่างอะไรประมาณนี้นะคะคือจริงๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกินคลีนจ๋าขนาดนั้นนะคะแต่ว่าต้องรู้ว่าเราต้องกินอะไรนะคะ balance ให้เป็นแค่นั้นเองแล้วก็ข้อที่ห้านะคะก็คือในเรื่องของโปรตีนกินประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของหมู่อื่นนะคะโปรตีนเนี่ยจะช่วยปรับระดับฮอร์โมนควบคุมน้ำหนักหลายชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเกรลินซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยควบคุมความหิวความอยากอาหารนะคะถ้าเรากินสารอาหารครบเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนนิสัยการกินโดยธรรมชาติเลยหลายคนเนี่ยค่ะคิดว่าการ diet คือต้องอดทนแต่ถ้าเกิดว่าเราเติมสารอาหารให้ร่างกายครบเรากินโปรตีนถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะกินจุบจิบได้น้อยลงเราก็จะหยุดกินสิ่งต่างๆเนี่ยโดยธรรมชาติเลยนะคะโปรตีนเนี่ยจะช่วยเพิ่มฮอร์โมนลดความอยากอาหารที่ชื่อว่า จี แอล พี วัน หรือว่าเปปไทด์ ดับเบิล วาย นะคะแล้วก็โคลิซิสโตไคนินเป็นฮอร์โมนที่อยู่ในลำไส้เล็กนะคะฮอร์โมนเหล่านี้จะส่งผลต่อความอิ่มคือเวลาที่ร่างกายของเราเนี่ยย่อยโปรตีนใช่ไหมคะเขาจะใช้พลังงานสูงในการย่อยส่วนนี้จะเป็นการเพิ่มการเผาผลาญในการย่อยอาหารซึ่งการวิจัยนะคะบอกว่าคนที่กินแบบ high protein หรือว่ากินโปรตีนถึงตามที่ร่างกายต้องการเนี่ยนะคะเขาจะเพิ่มอัตราการเผาผลาญประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับคาร์โบไฮเดรตนะคะคาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะเพิ่มการเผาผลาญไปแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เองส่วนไขมันนี่คือน้อยมากนะคะ ศูนย์ถึงสามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองซึ่งหมายความว่าถ้าเรากินโปรตีนเพียงพอนะคะมันก็จะเพิ่มระบบเผาผลาญในร่างกายของเราได้มากขึ้นนั่นเองนะคะโปรตีนนะคะจะช่วยลดความหิวความอยากอาหารไม่ให้เรากินจุบจิบโดยธรรมชาติมีผลการวิจัยนะคะบอกว่าถ้ากินโปรตีนถึงเนี่ยนะคะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของแคลอรี่ที่เราต้องกินต่อวันเนี่ยจะช่วยลด calorie intake ได้มากขึ้นกินโปรตีนสูงจะช่วยเพิ่มการเผาผลาญแคลอรี่ได้ถึงประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย แคลอรี่ต่อวันคือเยอะมากเลยนะคะพอกล้ามเนื้อมากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ระบบเผาผลาญเราดีขึ้นนั่นเองแล้วก็มาดูวิธีการคำนวณโปรตีนกันนะคะว่าเราจะคำนวณยังไงถ้าสมมติว่า บี เอ็ม อาร์ ของเราเนี่ยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่ก็คือเอา หนึ่งพันห้าร้อย คูณ สามสิบ คือโปรตีนที่เราต้องกินต่อวันแล้วก็หารด้วยสี่โปรตีนหนึ่งกรัมให้พลังงานสี่แคลอรี่นั่นเองก็จะเท่ากับโปรตีนที่เราต้องกินต่อวันกี่กรัมนั่นเองต่อไปนะคะก็คือคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะบางคนอาจจะรู้สึกว่าแป้งจะถูกใส่ร้ายตลอดว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เราอ้วนบางคนบอกว่าเอ้ยไม่กินข้าวก็ได้ไม่กินข้าวไม่กินแป้งนะคะจริงๆเนี่ยนะคะการที่เราไม่กินแป้งเนี่ยเป็นการตลาดของวิธี diet บางประเภทแค่นั้นเองนะคะแต่ถ้าเราเข้าใจจริงๆเนี่ยเราจะรู้ว่าแป้งเนี่ยนะคะก็คือสำคัญมากๆเราต้องกินแป้งประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวันแป้งเนี่ยนะคะจะมีสองชนิดก็คือแป้งเชิงเดี่ยวกับแป้งเชิงซ้อน Simple กับ Complex นะคะสิ่งที่จะทำให้เราอ้วนเนี่ยมันไม่ใช่แป้งแต่เป็นการเลือกแป้งที่ไม่ดีแค่นั้นเองนะคะแป้งที่ไม่ดีอย่างเช่นอะไรก็อย่างเช่นเรากินขนมเยอะเกินไป กินเฟรนช์ฟรายกินแป้งทอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นแป้งที่ไม่ดีนะคะวันนี้จะมาพูดถึงคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเนี่ยนะคะคือร่างกายเนี่ยจะใช้เวลาในการย่อยคาร์โบไฮเดรตประเภทเนี้ยนานแล้วเขาก็จะค่อยๆปลดปล่อยพลังงานช้าๆเปลี่ยนเป็นน้ำตาลช้าๆนะคะนอกจากนี้ complex carb ก็ยังมีไฟเบอร์เยอะแล้วก็มีพวกวิตามินเกลือแร่เยอะนั่นเองจริงๆเนี่ย simple carb ก็กินได้นะคะแต่ว่าเราต้องรู้ว่าเราต้องกิน simple carb เวลาไหนอย่างเช่นถ้าเรารู้ว่าเดี๋ยวเราจะไปออกกำลังกายและเราก็กินข้าวขาวได้เพราะว่าแป้ง simple carb เนี่ยเขาจะปลดปล่อยพลังงานเร็วนะคะใช้ได้เลยแต่ว่าถ้าวันนี้เราไม่ค่อยออกกำลังกายเราไม่ค่อยขยับตัวเรานั่งออฟฟิศอะไรต่างๆนะคะเราก็เลือกกินพวกข้าวกล้องข้าวไรเบอรี่แทนนะคะมันก็จะอยู่ท้องนานแล้วก็อิ่มนานนั่นเองนะคะแล้วก็ลดความอยากอาหารของเราด้วยนะคะแหล่งที่มาของแป้งก็อย่างเช่นควินัวนะคะพืชตระกูลถั่วพืชใต้ดินนะคะเออธัญพืชที่ไม่ขัดสีแล้วก็ผลไม้บางชนิดแค่นั้นเองแล้วก็วิธีการคำนวณคาร์โบไฮเดรตนะคะก็คือคาร์โบไฮเดรตหนึ่งกรัมให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่นะคะแล้วก็เอา บี เอ็ม อาร์ ของเราก็คือโจทย์เดิมอย่างเช่น บี เอ็ม อาร์ เรา หนึ่งพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่นะคะเราก็เอา หนึ่งพันห้าร้อย ไปคูณ สี่สิบ แล้วก็หาร สี่ นะคะก็จะเท่ากับว่าเราต้องกินคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนประมาณกี่กรัมถัดไปนะคะก็คือ healthy fat นะคะคือไม่ใช่ว่าเราแบบกิน fat ไม่ได้เลยแต่ว่าเราต้องเลือกกิน fat เหมือนกันนะคะคือ healthy fat หรือว่าโอเมก้าสามเราจะเน้นเป็นโอเมก้าสามหรือว่า fatty acid หรือว่า fish oil นะคะโอเมก้าสามเนี่ยจะแบ่งเป็นสองชนิดนะคะชนิดแรกก็คือ essential ก็คือ เอ แอล เอ อีกประเภทหนึ่งก็คือ long chain omega คือ อี พี เอ กับ ดี เอช เอ แต่ในการวิจัยเขาบอกว่าร่างกายไม่สามารถผลิต อี พี เอ กับ ดี เอช เอ ได้เองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราต้องกินพวก fish oil หรือว่าโอเมก้าสาม fat เนี่ยเราต้องเลือกเป็นไขมันดีนะคะเพราะว่าไขมันดีเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของการดูดซึมพวกวิตามินต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น เอ ดี อี เค ก็ต้องใช้ไขมันดีเนี่ยในการดูดซึมพวกโอเมก้าสามนะคะก็ยังช่วยในการลดไขมันเลวนะคะลดระดับคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์แล้วก็ลดความดันด้วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานประเภทที่สองคือมีผลงานวิจัยบอกว่านะคะเขาแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะใช้วิธีการ diet เหมือนกันเลยกลุ่มแรกก็คือไม่ได้ใช้โอเมก้าสามกลุ่มที่สองก็คือใช้โอเมก้าเขาบอกว่าเอ่อกลุ่มที่ใช้โอเมก้าสามร่วมด้วยเนี่ยนะคะกับการลดน้ำหนักเนี่ยนะคะระดับอินซูลินเนี่ยจะลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยดีมากๆเลยนะคะเอ่อวิธีการคำนวณ fat นะคะก็คือ fat หนึ่งกรัมเนี่ยให้พลังงานเก้ากิโลแคลอรี่ถ้าสมมติโจทย์เดิมนะคะก็คือ บี เอ็ม อาร์ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลแคลแล้วก็เอา หนึ่งพันห้าร้อย คูณ สามสิบ แล้วก็หารเก้าก็เท่ากับว่าเราต้องกินไขมันประมาณห้าสิบกรัมนั่นเองนะคะเพื่อนๆก็ลองไปคำนวณดูนะว่าเรามีโควต้าในการกินไขมันหนึ่งวันเนี่ยเท่าไหร่นะคะข้อถัดไปก็คือไฟเบอร์นะคะไฟเบอร์เนี่ยเป็นสารอาหารที่สำคัญที่คนมองข้ามนะหลายคนอาจจะคิดถึงไฟเบอร์ก็คือนึกถึงทำให้อึใช่ไหมคะทำให้เข้าห้องน้ำได้แบบคล่องนั่นเองแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะไฟเบอร์เป็นคาร์โบไฮเดรตที่ลำไส้ไม่สามารถที่จะย่อยได้นะคะก็จะแบ่งเป็นแบบละลายน้ำได้กับละลายน้ำไม่ได้ในส่วนของการลดน้ำหนักนะคะเราจะพูดถึงแบบละลายน้ำได้ซึ่งไฟเบอร์นะคะจะช่วยเพิ่มความหลากหลายของแบคทีเรียดีในลำไส้ลำไส้ส่วนล่างของเราเนี่ยมีแบคทีเรียอาศัยอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยล้านล้านตัว ซึ่งแบคทีเรียดีเนี่ยนะคะ ก็คือจะไม่ได้ทำอันตรายกับร่างกายเลยใดๆนะคะ แต่ว่าจะช่วยให้ร่างกายผลิตพวกวิตามิน แล้วก็กำจัดของเสียได้ดีนั่นเอง การที่เรามีแบคทีเรียดีในลำไส้นะคะ จะส่งผลทำให้ร่างกายของเราเนี่ยลดไขมันหน้าท้องได้ดี เพราะว่าการกระบวนการย่อยของไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้เนี่ยนะคะ มันจะใช้กระบวนการคล้ายๆการหมัก คือร่างกายเขาจะผลิต short chain fatty acid ซึ่งเป็นกรดไขมันที่ช่วยในการลดไขมันหน้าท้องเอง แล้วก็ phytonutrient ตัวนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะคะ phytonutrient เนี่ยนะคะ นอกจากจะช่วยในการต้านอนุมูลอิสระเพิ่มภูมิคุ้มกันแล้วนะคะ ก็ยังช่วยควบคุมฮอร์โมนให้คงที่ด้วย โดยเฉพาะฮอร์โมนเอสโตรเจนกับอินซูลินที่มีผลต่อการลดน้ำหนักนั่นเอง ข้อที่เก้า snack เราลดน้ำหนักเนี่ยกิน snack ได้ไหม กินได้ แต่กินได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ของ บี เอ็ม อาร์ โจทย์เดิมนะคะก็คือ บี เอ็ม อาร์ หนึ่งพันห้าร้อย เราจะกินได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ของ บี เอ็ม อาร์ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ เดี๋ยวจะสอนวิธีการอ่านฉลากโภชนาการคร่าวๆแล้วกันเนาะนะคะ เพื่อนๆจะได้ไปเลือก snack ได้นะคะ อย่างเช่นนะคะ วิธีการดูนะคะก็จะดูอันนี้ก่อนเลยนะคะ ก็คือดูหน่วยบริโภคนะคะว่าหนึ่งหน่วยบริโภคเนี่ยประมาณเท่าไหร่ แล้วก็พลังงานเนี่ยนะคะตอนหน่วยบริโภคเท่าไหร่ สมมุตินะเรากินขนมเขาบอกว่าหนึ่งหน่วยบริโภคก็คือหนึ่งส่วนสี่กระป๋องหนึ่งส่วนสี่กระป๋องเนี่ยให้พลังงานหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลแคลอรี่อืมใช่ไหมคะ แล้วก็น้ำตาลหนึ่งอะไรก็ว่าไปแล้วก็โซเดียมเราก็ดูตามนี้เลย แต่ถ้าสมมุติว่าเรากินหมดนะเกิดอะไรขึ้น เราก็จะได้พลังงานประมาณเกือบหกร้อยกิโลแคลอรี่เออนะคะเนาะอันนี้ให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะเผื่อเราจะได้ไปเลือก snack ได้นะคะข้อถัดไปนะคะก็คือผลไม้บางคนบอกว่ากินผลไม้ไปเถอะนะคะไม่ไม่อ้วนหรอกอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าผลไม้ก็ดีนะคะแต่ว่าเราต้องเลือกว่าเราต้องกินผลไม้แบบไหน อย่างเช่นนะคะแอปเปิลก็หนึ่งลูกพอ หรือว่าถ้าเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ก็ประมาณแปดชิ้นพอดีคำไม่ได้แบบโตๆแบบแปดชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแปดชิ้นพอดีคำแต่ว่าน้ำผลไม้เนี่ยไม่แนะนำเพราะว่าน้ำตาลสูง เดี๋ยวพาไปดูฉลากโภชนาการน้ำผลไม้หนึ่งกล่องเนี่ยนะคะให้พลังงานหนึ่งร้อยกิโลแคลอรี่นะคะแล้วก็น้ำตาลเท่าไหร่คะยี่สิบสองกรัมคือโควต้าน้ำตาลต่อวันเนี่ยของผู้หญิงก็คือยี่สิบสี่กรัมใช่ไหมคะแล้วก็ผู้ชายเนี่ยสามสิบหกกรัมเราลองคิดดูนะถ้าเรากินน้ำผลไม้เนี่ยก็คือเกือบหมดโควต้าแล้วใช่ไหมคะอีกอันนึงก็คือเป็นกล่องใหญ่ๆจำนวนหน่วยบริโภคต่อกล่องก็คือห้า หนึ่งหน่วยบริโภคมีสองร้อยมิลลิลิตรเพราะฉะนั้นเนี่ยสองร้อยมิลลิลิตรนะคะหนึ่งแก้วเนี่ยก็คือให้พลังงานหนึ่งร้อยสิบกิโลแคลอรี่แล้วก็น้ำตาลยี่สิบห้ากรัมก็คือเกินโควต้าไปแล้วนะคะต่อไปนะคะก็คือการออกกำลังกายนะคะการออกกำลังกายเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มการเผาผลาญได้ดีนะคะแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าเราจะออกกำลังกายวิธีไหนนะคะแล้วเราออกนานเท่าไหร่การออกกำลังกายเนี่ยช่วงแรกๆนะคะนาทีแรกเขาจะดึงพวกกลูโคสน้ำตาลมาใช้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเราอยากจะให้ร่างกายเนี่ยนะคะดึงไขมันไปใช้เนี่ยเราต้องออกกำลังกายประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีขึ้นไปแล้วก็ออกกำลังกายอย่างน้อยนะคะสามวันต่อสัปดาห์เราออกประเภทไหนดีเอออย่างเช่นนะคะการที่เราเนี่ยออกแรงไม่มากแต่ว่าออกสม่ำเสมออย่างเช่นเต้นแอโรบิกนะคะวิ่งปั่นจักรยานต่างๆเนาะนะคะซึ่งข้อดีก็คือช่วยในการเผาผลาญแล้วก็ช่วยในเรื่องของลดระดับคอเลสเตอรอลนะคะทางเดินเลือดต่างๆแต่ว่าข้อเสียก็คือการออกกำลังกายแบบนี้ไม่ได้สร้างกล้ามเนื้อมากนักถ้าสมมุติว่าเราหยุดใช้วิธีแอโรบิกนะคะการควบคุมน้ำหนักก็คือจะกลับมายากแหละแบบที่สองนะคะก็คือแบบ anaerobic นะคะก็คือใช้แรงใช้กล้ามเนื้อในการออกกำลังกายเนี่ยมากนะคะอย่างเช่นการยกเวทต่างๆข้อดีก็คือว่าระบบเผาผลาญเราจะเยอะขึ้นทั้งที่วันที่เราออกกำลังกายแล้วก็วันที่เราไม่ได้ออกกำลังกายเพราะว่ากล้ามเนื้อเราจะมากขึ้นแต่ว่า การออกกำลังกายวิธีนี้นะคะก็จะไม่ได้ช่วยในเรื่องของการลดคอเลสเตอรอลอะไรมากนะเท่ากับการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะคะแนะนำเนาะนะคะก็คือออกกำลังกายทั้งสองอันเนี้ยควบคู่กันไปเลยแต่ว่าการออกกำลังกายเราก็ต้องควบคุมอาหารด้วยนะคะแล้วก็ออกกำลังกายก็โยโย่ได้นะคะสมมุติว่าเรานะคะปกติเราเผาผลาญประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลแคลอรี่แต่ว่าเราทานอาหารไปประมาณ สองพัน กิโลแคลแล้วเราเผาผลาญได้ปกติประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย น้ำหนักเราก็จะเพิ่มอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ถ้าวันไหนที่เราไปออกกำลังกายเนี่ยการเผาผลาญเราจะเพิ่มขึ้นเป็นเป็น สองพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันแสดงว่าในวันที่เราออกกำลังกายเนี่ยนะคะเรากิน สองพัน เราออก สองพันห้าร้อย แน่นอนว่าน้ำหนักเราลดแต่ว่าวันหนึ่งที่เราไม่ได้ออกกำลังกายเราก็จะกลับมาเผาผลาญ หนึ่งพันแปดร้อย เหมือนเดิมแต่เรากินเท่าไหร่คะเรากิน สองพัน เท่าเดิมอะน้ำหนักเราจะเพิ่มขึ้นแน่นอนแต่ถ้าสมมุติว่าเรานะคะกินโปรตีนไม่เพียงพอในช่วงที่เราออกกำลังกายนะคะเราก็อาจจะสูญเสียพวกกล้ามเนื้อในระหว่างที่เราลดน้ำหนักได้แล้วเราก็จะกลับมาโยโย่ได้เช่นกันอ่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็ลองดูนะคะว่าเราต้องกินโปรตีนให้ถึงด้วยนะคะเนาะข้อที่สิบสองเรื่องของการดื่มน้ำเนี่ยก็ช่วยเรื่องของลดอาการท้องผูกด้วยนะคะช่วยลดความอยากอาหารด้วยอย่างสมมุติว่าเราหิวอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะเราต้องลองดื่มน้ำไปก่อนถ้าเราดื่มน้ำแล้วรู้สึกว่าหายหิวนะคะแสดงว่าร่างกายเราต้องการน้ำไม่ได้ต้องการสารอาหารข้อสิบสามเนี่ยค่ะยิ่งกินดึกเนี่ยนะคะยิ่งทำให้อ้วนนะคะยิ่งเรากินดึกเนี่ยนะคะร่างกายไม่สามารถผลิตโกรทฮอร์โมนได้เพียงพอยิ่งเรากินดึกติดต่อกันบ่อยๆนะคะร่างกายก็จะผลิตอินซูลินมาเพื่อที่จะเผาผลาญพวกไขมันแล้วก็คาร์โบไฮเดรตที่ต่างๆที่เรากินใช่ไหมคะยิ่งอินซูลินหลั่งเยอะโกรทฮอร์โมนก็จะหลั่งน้อยลงการทำงานของพวกกล้ามเนื้อแล้วก็ร่างกายก็จะซ่อมแซมพวกส่วนสึกหรอเนี่ยได้น้อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรทานดึกนะคะแนะนำให้ทานก่อนนอนเนี่ยสักประมาณสามชั่วโมงนะคะร่างกายก็จะได้ย่อยได้การพักผ่อนนะคะการพักผ่อนหลายคนอาจจะบอกว่าเรานอนน้อยลงนะคะก็จะทำให้ร่างกายเราตื่นเยอะขึ้นหรือเปล่าสมมติว่าในช่วงที่เราตื่นเนี่ยเรามี activity มากขึ้นการเผาผลาญเราจะเยอะขึ้นหรือเปล่าแล้วก็จะช่วยให้เราลดน้ำหนักได้มากขึ้นหรือเปล่าความเข้าใจเนี้ยก็ถูกเพียงบางส่วนสมมุติว่าเรานอนกลางวันนะเราก็จะเผาผลาญได้น้อยลงถูกไหมคะการนอนกลางคืนเนี่ยกลับไม่ใช่แบบนั้นนะคะในเอ่อที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียนะคะของสหรัฐอเมริกานะคะเขาก็ได้ทำการวิจัยพบว่าคนที่นอนน้อยกว่าสี่ชั่วโมงเนี่ยมีโอกาสเป็นโรคอ้วนมากถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ คนที่นอนห้าชั่วโมงเนี่ยนะคะมีโอกาสเป็นโรคอ้วนเนี่ยมากขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนที่นอนวันละหกชั่วโมงเนี่ยจะมีโอกาสเป็นโรคอ้วนเนี่ยประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ คือการนอนน้อยเนี่ยจะทำให้ระดับฮอร์โมนเปลี่ยนไปนะคะแล้วก็กระตุ้นความหิวความอยากอาหารของเราเนี่ยมากขึ้นร่างกายสะสมไขมันมากขึ้นนะคะเนาะก็อย่าลืมนอนให้ถึงแบบแปดชั่วโมงนะคะจะทำให้เราอ้วนยากขึ้นนะคะเพื่อนๆก็ลองดูนะว่าเรามีข้อไหนบ้างที่ที่เรายังทำไม่ถึงนะคะคือถ้าเพื่อนๆนะคะทำครบเนี่ยทั้งสิบสี่ข้อนะคะเชื่อว่านะคะทุกคนเนี่ยจะมีหุ่นที่ดีเนี่ยทุกเทศกาลแน่นอนลองไปปรับใช้ดูนะคะ